สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะเห็นไหมคะ
อ่าไม่ได้ชวนลูกสาวมาอัดคลิปนานแล้วนะครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับคือผมเนี่ยเมื่อคืนก็นอนไม่หลับตีสองเนาะเมื่อคืนตีสองนะพ่อนอนไม่หลับคืออยากได้เนมาแต่ถามว่ามีเนมาก็มีเป็น ไอ ดี ที่มันแบบอาจจะหมด passion ไปแล้วนะครับผมอยากจะมี ไอ ดี ที่มีเนมาเป็นตัวแบกตัวแรกอะแล้วก็ปั้นไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆสร้างทีมใหม่อะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับผมในการเล่นบางคนที่อาจจะเล่น ไอ ดี เดียวแล้วเอ่อขึ้นดิวิชั่นหนึ่งไปไต่ rank เก็บอีเวนต์ครบหมดแล้วนะครับผมถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็ลองปั้น ไอ ดี ใหม่แล้วก็สร้างใหม่อ่ะสร้างเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งใหม่อ่ะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะจะหมด passion เหมือนกันหรือเปล่าในเมื่อเนมาที่ผมรีวิวไปเนี่ยผมก็ชอบนะชอบมากด้วยนะครับก็เลยอยากจะรี ไอ ดี ตอนแรกก็ตั้งใจไปรี ไอ ดี แล้วนะครับผมแต่ว่ามันรี ไอ ดี อ่ะมันต้องเดี๋ยวนี้มันไม่มีแจกฟรีใช่ปะคุณต้องไปเล่นหนึ่งแมตช์ก่อนอ่ะแล้วกว่าจะได้หนึ่งร้อยทองอ่ะคือรี ไอ ดี ปุ๊บเล่นหนึ่งแมตช์ได้หนึ่งร้อยทองไปเปิดมันใช้เวลาในการรีแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างนานนะครับผมแล้วผมก็ลองไป สองสาม รอบนะฮะเปิดไม่ได้ขี้เกียจ <laughs> ใช้เวลานานเออไปดูในกลุ่มขาย ไอ ดี ก็แบบเออ ไอ ดี ไก่เนมาอะไรเงี้ยเออไก่เนมาแล้วก็ประมาณ สองสามร้อย นะครับผมก็คิดดูว่าเออจะเอาแบบนั้นมาปั้นดีไหมนะฮะใครมีก็ทักแชทมาได้นะครับผมแต่ว่าผมก็มีอีก ไอ ดี หนึ่งที่อยู่ในเครื่องนี้นะฮะตอนนี้ผมอัดจากมือถือโดยตรงเลยนะครับผมถ้าภาพเสียงมันไม่เอ่อชัดเจนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเป็น ไอ ดี ที่ผมไม่ไม่ได้ไม่ยังไม่ได้ผูก ไอ ดี นะครับเพราะว่ามือถือเครื่องนี้มันมันไม่ค่อยลื่นแล้วนะครับมันเป็นรุ่นเก่าไม่ค่อยลื่นแล้วนะครับผมไม่ค่อยใช้มือถือเครื่องนี้ในการเล่นนะครับไปใช้อีกเครื่องนึงนะครับก็เลยยังไม่ได้ผูก ไอ ดี แต่ว่ามือเผลอไปกดผูก Google Play ไว้นะครับผมก็เลยเอ่อมีทองอยู่เจ็ดร้อยนะครับคิดว่าถ้าเกิดเปิดได้จะเอา ไอ ดี นี้เนี่ยปั้นต่อนะฮะถึงแม้ว่าจะเล่นหลาย ไอ ดี แล้วนะครับแต่ถ้าเริ่มจากหนึ่งใหม่มันจะเป็น ไอ ดี ที่เราตั้งใจปั้นแล้วมันจะสนุกนะครับผมคือมีความท้าทายแหละเรื่องของเรื่องนะครับผมแต่ก่อนอื่นคืออยากได้ก่อนอ่ะเจ็ดร้อยทองเนี่ยนะจะเปิดได้หรือเปล่าไม่รู้ครับโอกาสมันน้อยนิดมากนะครับผมตอนแรกคิดว่าจะเก็บให้ถึงเก้าร้อยทองแล้วเปิดสิบครั้งเดียวจบดูเรื่องเรื่องไปแล้วนะสิบครั้งเก้าร้อยทองอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะหมดแพ็ควันพฤหัสหน้าแล้วนะครับดูคำนวณแล้วไม่น่าทันเก้าร้อยทองนะครับก็เลยขอเปิดแบบเจ็ดร้อยทองเนี่ยทีละร้อยเจ็ดรอบนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงโดยมีเฟย์นะครับน้องเฟย์ให้กำลังใจแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยพ่อเปิดไปเนี่ยฮะช่วยด้วยมาเจ็ดร้อยครับอารมณ์เหมือนกับเปิดไอคอน Iconic Moment ในเกมภาค PES สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะเปิดทีละร้อยแล้วกันนะครับผมพ่อมีแค่นี้ไม่มีไม่ถึงเก้าร้อยนะครับผมถ้าเปิดได้เดี๋ยวจะผูก ไอ ดี นี้ต่อแล้วก็ปั้นต่อนะฮะจะเป็นเนมาตัวแบกเลยนะครับผมแต่ถ้าเปิดไม่ได้เดี๋ยวจะลบ ไอ ดี นี้ทิ้ง <laughs> ถ้าเปิดไม่ได้ก็ลบทิ้งเลยนะอุตส่าห์แบบว่าเอ่อ login เก็บทองมานะแบบนานเหมือนกันนะเนี่ยคือไม่ได้เล่นเลยนะเป็น ไอ ดี ที่แบบโหลดมาแล้วไม่ได้เล่นเลยอ่ะได้ได้ทองได้ จี พี ประมาณนี้นะครับผมอ่ะไปครับหนึ่งร้อยแรกขอได้มาหน่อยนะจ๊ะไม่เอาเก้าร้อยเราไม่มีพอลูกเราต้องกดแบบหนึ่งร้อย <laughs> ต้องกดแบบหนึ่งร้อยครับไปไฟดับก่อนนะจ๊ะ
โอ้วะละกึกกึยวะละกึกกึยวะละ
เอานิ้วนิ้วนิ้วบังกล้องนิ้วบังกล้องไป
กึย
ร้อยแรกครับพระเจ้าพระเจ้าจอร์จโหลดนาน ถ้าเป็นถ้าเป็นเกมภาคเก่าถ้าแบบโหลดนานๆแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์ชมพูแตกนะ โอ้โห แต่ว่าเกมภาคนี้มัน ยากยากโหลดนานไม่เกี่ยวนะฮะถ้าโหลดนานแสดงว่ามือถือเรากาก
เปลี่ยนข้างก่อน
หนึ่งร้อยผ่านไป ไว้เหมือนโกหก ชวดฉลู ค่อยๆเป็นค่อยไปครับดีไม่ดีมันก็ออกก็ได้ผมเห็นหลายคนเขาเปิดได้เขายังเปิดได้คนที่แบบรี ไอ ดี อ่ะรี ไอ ดี คือกดร้อยหนึ่งเดียวนะกดร้อยเดียวนะครับแล้วได้เอ่อรอบเดียวด้วยถ้าถ้าไม่ได้เล่นต่อนะครับเออเขายังแบบเปิดได้มาเอา ไอ ดี มาขายกันเลยอ่ะแล้วเรามีตั้งเจ็ดร้อยอ่ะใช่ป่ะโอกาสมันต้องมีบ้างดิครั้งที่สองครับไป
โอ้มันแล้วก็เกยมันแล้วก็เกยโอ้เพียง
เพียงไฟดับให้พ่อหน่อยนะฮึบ เจ็ดร้อยนี้รู้เปล่าว่าพ่อเก็บมาเป็นเดือนเดือนนะเนี่ยสองเดือนได้มั้งไอดีเนี่ยคืออย่าว่าอย่าเรียกว่าเป็นไอดีเลยเพราะยังไม่ได้ผูกไอดี แต่มือมือเผลอไปลั่น Google Play ไปแล้วนะครับสองครั้งผ่านไปวนไปวนมาเปลี่ยนสฝั่งไปมาเดี๋ยวพ่อกดบ้างนะพ่อกดบ้าง
กดดีสองครั้ง
พ่อขอกดบ้างเออพ่อกดบ้างนะรอบนี้พ่อขอพ่อขอขอนะ
ขอไม่ให้พอขอไม่ให้พ่อด่า
ขอให้ได้สิขอให้ได้ขอให้ได้พ่อตั้งใจสุดๆขอตั้งใจจะปั้นไก่เนี่ยมาต่อนะครับ ไปกด cancel ไป cancel ไปแล้วก็กดค้างไว้หนึ่งสองสามไป
อ่ะ ป้า
ไฟดับให้ผมหน่อยครับให้ได้ มันโอกาสมันน้อยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส สามครั้งผ่านไปแล้ว นี่นี่ กว่าจะได้แต่ละร้อยที่ที่เก็บมานะ login สัปดาห์หนึ่งเนี่ยสัปดาห์หนึ่งได้ห้าสิบใช่ป่ะสัปดาห์หนึ่งห้าสิบเอ่อสองสัปดาห์ถ้าเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนี่เราหารสองคูณเราคูณยี่สิบป่ะเจ็ดสองสิบสี่เอ้ยกี่วันวะเนี่ยเจ็ดร้อยเดี๋ยวนะร้อยหนึ่งสองสัปดาห์เจ็ดร้อยเจ็ดสองสิบสี่สิบสี่สัปดาห์ใช่ปะ <laughs> คำนวณยังไงวะเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเดี๋ยวเจ็ดร้อยร้อยหนึ่งสองสัปดาห์ร้อยหนึ่งสองสัปดาห์ถ้าเจ็ดร้อยเท่ากับเท่าไหร่เอาเจ็ดร้อยคูณสองเป็นพันสี่พันสี่หารพันสี่หารร้อยเอาศูนย์ออกสองตัวก็เหลือสิบสี่สิบสี่สัปดาห์สิบสี่สัปดาห์ตีเป็นกี่เดือนเดือนหนึ่งเอากลมๆก็คือสี่ สี่สัปดาห์สิบสี่สัปดาห์ก็ประมาณสามเดือนกว่าเฮ้ยไอดีนี้ก็สามเดือนกว่านี่เนี่ยเอาเฉพาะทอง login นะครับแต่มันก็มีบางครั้งที่ได้ทองฟรีแบบว่าเอ่ออะไรอ่ะช่วงแบบได้สิบทองยี่สิบทองอะไรพวกนั้นก็มีบ้างนิดหน่อยนะฮะแต่ไม่เคยเล่นเลยนะเป็นไอดีที่ไม่เคยเล่นเลยนะฮะมีเมสซี่ฟรีอยู่ด้วยนะไอดีนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมไปครั้งที่สามครับผ่านไปแล้วนะครับต่อไปเป็นครั้งที่สี่เหลือแค่สี่ร้อยสาธยายซะเยอะแยะจะเปิดได้เปล่าไม่รู้ขอให้ได้หน่อยนะครับผมสัญญาว่าจะปั้นเนมาไอดีนี้ ให้ไปถึงที่สุดเลยนะครับ แบบสายฟรีอะไป
หนึ่งสองสาม
ไปไฟดับฮึบ
ไป
โอ้ย
ทำไม
ทำไม
ทำไมทำไมไม่ใจดีกันหน่อย
เออเฟยรู้เปล่าว่ามันออกยากมากถ้าได้นี่คือแบบว่าตอนแรกผมก็ไม่กะจะอัดคลิปแล้วครับกะจะเปิดเล่นๆทิ้งๆไปนะแต่เพื่อแบบ กลัวมันเปิดได้ เวลาเราอัดเราไม่ได้แบบอัดคลิปอะไรเงี้ยมักจะเปิดได้ใช่ไหม เออแต่ถ้าเปิดคลิปนี้
แล้ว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 เวลาเปิดคลิป
เอาเวลาอัดคลิปมักจะ
ไม่ได้
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นทีพ่อใจคอไม่ดีเลย
ขอให้ได้ขอให้ได้ต้องพูดว่าขอให้ได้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 
<laughs> เหลือ เออ เหลืออีกสามร้อยเท่านั้นจ้ะสามร้อยเดียวสามร้อยสามครั้งสามร้อยในเกมภาคเก่านี่คือแบบได้ลุ้นเลยนะแต่เกมภาคนี้มันก็ได้ลุ้นเหมือนกันแล้ววะเราเปิดมันตั้งสี่ครั้งแล้วเออบางคนบอกว่าทำไมมันดำๆครับพี่โอ้ย
มันนิ้วไงเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเปิดได้แล้วมันดำๆไงไป
หนึ่ง
ลุย
สองสามสี่ห้าไป
ไฟดับหน่อยโอ้ไฟมันไม่ดับเฟเฟดูออกไหม ไอ้เส้นเส้นไฟขาวๆตรงเนี้ยมันจะดับดูออกใช่ไหมดูออกเหรอ ดูออกเหรอ หนูดูออกด้วยเหรอเอาจริงนะจริงๆด้วยดูออกแล้วถามว่าไม่ไม่โรมาริโอไม่เอาเอ็ดมิลสันไม่เอาเหรอถ้าได้ก็ดีครับถ้าได้ก็ดีแต่คือความหวังผมอยู่ที่เนมาตอนนี้ใจอยู่ที่เนมาก่อน เล่นแล้วชอบติดใจนะฮะ อยากได้แบบเป็นตัวแบกเลยอะในใน ไอ ดี นี่คือตัวอื่นเป็นตัวกากาไปแล้วเนมาเก่งอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะจะปั้นเนมาสุดๆเลยนะเออจะเป็นจะเป็นตัวที่ลงเล่นทุกแมตช์เลยนะของเนของ ไอ ดี นี้นะครับถ้าเป็นอีเวนท์ที่เนมาลงได้นะครับผมเหลือแค่สองครั้งเท่านั้นครับเอามือบังหน้ามือบังหน้ามือบังหน้ามือบังกล้องนิ้วบังกล้อง
One two three go four five six seven eight nine ten
ไป ไปสิมือบังกล้องไป
One two three four five seven eight nine ten
ไฟดับโอ้ยเฟรร้อยเดียวแล้ววะ เขาเก็บมาสามเดือนนะเนี่ยไอดีเนี้ย <laughs> login มาสามเดือน
ต่อไปอ่ะ
ถ้าเปิดไม่ได้ลบทิ้ง login ใหม่
เอาจริงเหรอ
จริงเพราะยังไม่ได้ผูกไอดีเอ้ยแต่ผูก Google Play ไปแล้วด้วย ติด Google Play ไปแล้ว
ขอ
เออมามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เดี๋ยวรอบสุดท้ายเรากดกันพร้อมกันสองคนร้อยสุดท้ายร้อยสุดท้ายฟินมาช่วยกดหน่อยดิ ฟินมาช่วยกดสามคนหน่อยดิร้อยสุดท้ายร้อยสุดท้ายปาฏิหาริย์หรือเปล่าครับเราต้องส่งแรงใจมาฝั่งนี้มาฝั่งมาฝั่งน้องแหละฝั่งน้องแหละอันนี้มันนิ้วมันบังกล้องนิ้วมันบังกล้องนี่แหละเออฝั่งนี้ต้องเอาเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องเอานิ้วสอดมาใต้มือถือนะนิ้วจะได้ไม่บังกล้องเออโอเคกดพร้อมกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปแล้วเหรอ
เอ้ยฟรี
อ้า
ฟรี
<laughs> มือมือมันโดนสะกิดโดน
อะไรเนี่ย
โอ้เจ็ดร้อยอะเฟ
เอาแล้วเอาแล้วแม่งโคตรนี้เลย
เออเจ็ดร้อยอ่ะโอกาสมันน้อยก็จริงแต่ว่า มันใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นี่แหละมันไม่ได้เพราะว่าเราอัดคลิปป่ะ ถ้าเราเปิดได้เล่นนั้นเผื่อได้ไปแล้วดวงเรามักจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ปะโอ
อืม้
จะรีไอดีก็คุยหน้าเหมือนเวสบาวเลยจะรีไอดีก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นน่ะใครมีไอดีไก่เนมานะครับทักแชทมาหน่อยนะฮะเออจะมีนำเสนออะไรอยากจะปั้นเหลือเกินครับอยากจะปั้นอยากจะเป็นไอดีแต่แต่ต้องเป็นไอดีที่ไม่ติด Google Play นะลองทักมาหน่อยนะครับผมเผื่อนำเสนอกันนะอ้าวบ๊ายบายแล้วเหรอ
บ๊ายบาย บ๊าย บาย
เปิดต่อเผื่อมันบั๊กเปิดต่อเปิดต่อเผื่อบั๊กเปิดต่อเผื่อบั๊ก ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เล่นไอ
เปิดต่อเปิดต่ออ้าว
ดีไก่เนี่ยมาได้ปั้น ไอ ดี ไก่เนมาหรือเปล่านะครับผมเออใครมีก็ทักมาหน่อยนะครับ ไอ ดี นี้เดี๋ยวพ่อลบทิ้งลบทิ้งแล้วก็โอ้ลบเสร็จมันอยู่ติด Google Play ไปอีกอันเนี้ยไม่เป็นไรไปเดี๋ยวลบทิ้งแล้วไม่เป็นไร Google Play ไม่ได้ใช้แล้วแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องเฟซนะคะช่องลูกสาวผมนะครับผมกดติดตามช่องลูกสาวให้ด้วยนะครับไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะนานๆได้ลงทีนะฮะช่วงนี้ปิดเทอมไปเรียนพิเศษด้วยนะครับก็เลยไม่ไม่ได้ค่อยเอามาทำคลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว <laughs> บ๊ายบายแล้ว
ทุกคนครับ เอ่อ ผมลืมไปว่า ไอ ดี นี้ยังไม่ได้ เล่นอีเวนต์เนมานะครับ เนมาเมสซี่เนาะก็จะจะได้ทองหนึ่งร้อยนะฮะ เดี๋ยวลองลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าก่อนที่จะลบ ไอ ดี ทิ้งไปนะครับผม มา ลองดูกันครับจบพอดีฮะ ไปดูครับ อีกหนึ่งครั้งฮะ นี่ นี่เป็นแมตช์แรกของ ไอ ดี นี้เลยนะไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับ มีเนมาแจกฟรีนะครับผมนี่ได้อีกหนึ่งร้อยครับมา ลุ้นกันครับ หนึ่งร้อยนี้เพื่อเธอ เฟมาดิ เฟมาเฟมา
หนูไม่ลง
ฮะ
ไม่ลง
อ่าไม่ออกจริงเหรองั้นพ่อเปิดได้นะ พ่อเปิดได้นะ
ไม่
ฮะ
หนูไม่
งั้นพ่อเปิดเองนะ พ่อคิดว่าพ่อจะต้อง ได้แน่นอน พ่อมีลางสังหรณ์นะพ่อจะต้องได้แน่นอน ไปเลยครับ เข้าไปดูเนมานิดนึง ตึ๊ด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  ได้ขึ้นมานี่จะฮามากกันนะไป ไฟดับเปล่า เฮ้ยไฟดับ สีส้มไอ้เฟ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฟ เฮ้ย
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย
จริง
เอ้าเฮ้ย
มาดูดิ ดูดิ
เอ้า
ว้ายตัดต่อจะกำลังจะลงคลิปแล้วนะครับโอ้ได้เฉย
เฮ้ยได้ไงวะเนี่ย
เฟบอกไม่เอาหนูไม่ลุ้น เฮ้ย
ได้ไงวะ หนึ่งร้อยทองเฮ้ย
หนูจะลุ้นทำไมอ่ะหนู
ลบกลุ่มเลย
เฮ้ย
จะ
ล็อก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 
โอ
ดีนะไม่ได้ซื้อไอดีเขา
้ย โอ้แจ่มจริงเลยว่าดูนะเปิดไปแปดตัวครับ โอ้โหเดี๋ยวจะหาว่าตัดต่อดูครับ
ขิงขิงเลยขิงเลยอุ้ยทำไมมันดำๆครับมันบั๊กหรือเปล่า
ทำไมมันดำๆเนาะ
อุ้ยบั๊กเปล่าวะ
มันมันบั๊กหรือเปล่าเนาะ
โอ้ยฉาว่ะ
พ่อไปเล่นไอเนี่ยไอที่แบบเล่นแบบเอ่อรีไอดีอ่ะได้ไปหนึ่งร้อยแล้วลองเปิดดูตอนแรกตัดต่อเสร็จไปแล้วนะครับทุกคนกำลังจะปล่อยคลิปเดี๋ยวเอาจังหวะนี้ไปต่อคลิปนิดนึงฮะ <laughs> กำลังจะลบไอดีลองเล่นต่อได้เฉยเลยจ้าโอ้โห ใครที่จะขายไอดีไก่ไม่ต้องติดต่อมานะครับผมมีแล้ว <laughs> นะมันใต้จริงๆเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าบ้าบอ
แล้วเดี๋ยวโมเนี่ย
เอ้ยจริงๆนึกว่าพ่อแกล้งใช่ป่ะ
แล้วอุ้ยไฟดับหรอกเอ้ยไม่ไม่ไฟดับหรอกชิวๆเล่นเกมต่อ
นึกว่าพ่อแกล้งนะนึกว่าพ่อแกล้งนะได้จริงๆเลยครับผมโอ้โห
แล้วเดี๋ยวไม่ไฟดับหรอกเลย
ขู่ว่าจะลบ ไอ ดี ได้เฉยเลยฮะสูตรนี้ลองไปใช้กันดูนะครับ ถ้าไม่ได้ ไอ ดี ถ้าไม่ได้เนมาคุณลบ ไอ ดี ทิ้งนะ <laughs> หยอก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 โอเคครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะอย่าลืมกดติดตามช่องเฟยนะครับด้วยนะครับเฟยเฟยเฟยไม่ออกคลิป <laughs> เฟยนึกว่าไม่เปิดได้นะฮะถ้าเปิดถ้าเปิดไม่ได้ก็คงไม่ได้เอาตอนนี้เอ่อจังหวะนี้ไปต่อยใส่ในคลิปเพราะว่าเราตัดต่อไปแล้วนะครับผมกำลังจะลงคลิปพอดีเลยไป <laughs> โชคดีโชคดีได้เล่นแล้วจ้า
ได้ยังไงเนี่ย จ๋า
<laughs>